ท่านตัวแทนของวัฒนธรรม จังหวัดหนองคาย ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้อาวุโสน้องๆลูกๆนักมวยที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้เห็นทางชมรมอนุรักษ์มวยไทย มีความมุ่งมั่นที่จะ รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของเราโดยเฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทย ถือว่าเป็น กิจกรรมหรือประเพณีที่สำคัญอย่างยิ่งของคนไทยก็ว่าได้ โดยเฉพาะชมรมอนุรักษ์มวยไทยนั้น เห็นการทำงานของครูขัน ครูวิรศักดิ์ ครูอี้นะครับหรือป๋าอี้ของเรา ครับ ได้แสดงออก นะครับถึงความรักและความหวงแหนของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ และโดยเฉพาะน้องๆลูกๆหลานๆที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยถือว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะได้สืบทอด ประเพณี ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ถือว่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยโดยแท้จริง ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเราขณะนี้สร้างชื่อให้ประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ผม มีความปรารถนาดี ที่อยากจะส่งเสริมให้เยาวชนของเราโดยเฉพาะลูกๆหลานๆของเรานั้น ได้มีความรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ที่จะส่งเสริมต่อยอดให้เป็นจนถึงเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคต ลูกๆนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าลูกๆเนี่ยเป็นคนหนึ่ง ที่ส่งเสริมและอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย และในวันนะครับ มีพิธีครอบมง รักมวยไทยก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ดีและควรจะส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้นะครับผมในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ต้องกราบขอบพระคุณคณะทำงาน โดยเฉพาะท่านประธานชมรมอนุรักษ์มวยไทยท่านสัญชัยพุทธิวัน ท่านวิรศักดิ์รักเสนนะครับแล้วก็ ทุกท่านก็ว่าได้นะครับวันนี้ถือว่าเรามาส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามของเราผมได้ฐานะสนับสนุนส่งเสริมให้กิจกรรมหรือประเพณีดีๆอย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอเชิญเทพเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ท่านผู้ คุ้มครองชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ท่านปู่หัวหงปู่หงควะปู่หงคำ และเทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอปกปักรักษาลูกหลานณที่นี้และชาวอำเภอศรีเชียงใหม่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตะกิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเต จันตริเค วิมาเน ทีเประเทจคาเม ตรุวนาคาเน เทหวัตุมหิเก เต ภมมาจยันตุเทวาชระหรวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวารวจนัง สาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทัน ตา วันทามิครูอาจาริยังสัพพวิชาประสิทธิเม ข้าพเจ้าขอนมัสการ ท่านครูอาจารย์ ขอประสิทธิ์ประสาทความรู้และวิชาทั้งหมดให้แก่ข้าพเจ้า น้องๆหนูๆกล่าวตามนะครับ ข้าพเจ้า ขอสัตย์ปฏิญาณว่า จะบำรุงร่างกายให้สะอาด แข็งแรง และดำรงชีวิต ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต บริสุทธิ์ จะไม่รังแกผู้อ่อนแอ ร่วมรักสามัคคี และช่วยเหลือกันเมื่อช่วยได้ และผู้อื่น จะเป็นผู้มีมานะบากบั่น ไม่ย่อท้อต่อทุกสิ่ง จะเป็นผู้เสียสละต่อหมู่ชน เมื่อประเทศชาติต้องการ จะสร้างแก่นแท้ของจิตใจ ให้แก่งก้าวยิ่งเหล็กเพชร จะต้องไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ ในทางผิดกติกาและศีลธรรม จะต้องเคารพกฎหมายบ้านเมือง นะโมพุทธายะ นะธนู นะกาโลโหติ สัพพโว ปะทะมัง พินทุกังชาตัง นะลานะวะ หิตังเทวัง นะละ เทเวหิปู ชิตัง นะลานัง กามะปังเกหิ นะมามิ สุขตังชิตัง จะพะกะสะ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีชัยชนะ ในการแข่งขันชกมวยไทย ในทุกๆครั้ง สาธุ สาธุ สาธุ
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพาคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นะมามิหัง
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ท่อนหางฟาดตีศัตรู ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวัดกลับเหมือนจระ